นึกถึงท่านนะนึกไปออกก็ลืมตาดูนะอวบารมีท่านน้องกาลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนละอนาคตผ่านที่เรากําหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอันเชิญเทพพรมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอภาดิกะบริเวณในบริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปแถวบ้านเรานะ่ะที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นเนละหนวงตาอ้อยในหลวงนะ อายการที่9พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีร,วรบุรุษเรืตศรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเชิ้อเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพยาคุดยักษ์นาคคนดันรับแลบพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ามา่านทั้งหมดฤาษีดาวบทนักบททั้งหลายพระแม่คงกาพระแม่พ,พรศกแม่ธรณีสอดพร้พอมกับเรานะฮะ